สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านที่เกิดราศีตุลหรือท่านที่เกิดเดือนตุลาคมลัคนาตุลก็ได้นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำสามอย่างที่ชาวราศีตุลหรือท่านที่เกิดเดือนตุลาคม ควรที่จะทำและทำให้มากขึ้น ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ท่านทำได้ท่านก็จะมีความสำเร็จอย่างมากนะครับ ว่ามีอะไรบ้างสามอย่างที่เราควรจะทำนะครับ ส่วนท่านใดทำประจำอยู่แล้วอาจจะทำให้มากขึ้นก็ได้นะครับ ผมจะใช้ไพ่ยิปซีนะครับ เป็นการสื่อสารว่าชาวราศีตุลควรที่จะทำอะไรให้มากขึ้น เพื่อความสำเร็จเพื่อโชคลาภอะไรต่างๆที่ท่านปรารถนานะครับ ว่ามีอะไรบ้างเอ่ยนะครับ ผมใช้ไพ่พยากรณ์สามใบนี้นะครับ ว่าท่านควรที่จะทำอะไรบ้างนะครับ ไพ่เสี่ยงทายออกมานะครับเจ็ดถ้วยนะครับเจ็ดถ้วยนี้ก็คือการเนรมิตการแบ่งปันให้สุขได้สุขนะครับ ท่านใดที่ทำบุญทำกุศลทำทานอยู่แล้ว ก็ให้ทำเรียกว่าผมไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำอ่าทำด้วยทรัพย์ด้วยเงินอย่างเดียวนะ การให้นี่นะครับ แม้กระทั่งการให้หรือการเมตตาตัวเองก่อน เราก็ควรที่จะให้กับตัวเองก่อน การให้กับตัวเองย่อมถือว่าเป็นการเมตตาตัวเอง อย่างที่สำคัญนะครับ การให้ในเดือนมิถุนายนนี้ ก็คือให้ตัวเราเองอยู่ในความประพฤติที่ดีและเรียบร้อย ให้ตัวเราเองคิดดีทำดีให้มากขึ้น ให้ตัวเราเองอยู่ในกรอบของศีลธรรมให้มากขึ้น แล้วถ้าเราทำเพียงพอแล้ว เราก็ให้ที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นก็คือการแบ่งปัน การให้ ให้กับสิ่งที่ใกล้ตัวก่อนนะครับ ท่านที่เกิดราศีตุลนะ ใกล้ตัวสุดคือตัวเรา ถัดออกไปทิศเบื้องหน้าคือใคร คุณพ่อคุณแม่ ทิศเบื้องซ้ายเบื้องขวา ทิศเบื้องหลังบุตรบริวาร เราก็ให้ ให้ทั้งสิ่งที่เป็นนามธรรม คือให้ความรู้ ให้สิ่งดีๆ ให้ความเมตตาต่อสิ่งต่างๆ แล้วก็ให้ทั้งวัตถุทาน ถ้าเราทำได้นะครับ ก็จะเป็นการดีมากๆ และก็อย่าลืม ให้ความคิด ให้ความเห็นที่ถูกต้องกับตัวเรานะครับ ว่าอันไหนที่ถูกต้อง ถูกต้องตรงไหน คือคือถูกต้องตามหลักธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แล้วท่านจะได้รับความสุขสำเร็จ ให้สุขได้สุข ผู้ให้ย่อมสุขใจกว่าผู้รับนะครับ ให้ด้วยกายวาจาใจเราเต็มเปี่ยม แล้วก็ไม่ได้เบียดเบียนตน ไม่ได้เบียดเบียนคนอื่น แต่บางทีความรักความรู้สึกบางอย่าง เราให้กับทุกๆคนได้อยู่ แต่ถ้าไปการไปไปไปเบียดเบียนเขานี่ เราก็ต้องพิจารณาดูนะครับว่าเหมาะสมไหมนะครับอ่ะแล้วอย่างที่สองที่ชาวราศีตุลควรที่จะทำหรือทำให้มากขึ้น นั่นก็คือ The Chariot ตำแหน่งอัศวินหนุ่มนะครับ มีตัวสปริงนะ เรียกว่าสปริง ขาวดำ การรู้ดีรู้ชั่ว การชั่งใจในสิ่งที่ถูกต้อง อันไหนถูก อันไหนผิด อันไหนถูกนี่คือถูกต้องตามหลักธรรมนะครับ ไม่ใช่ว่าถูกต้องตามใจนะ ให้แยกแยะดีและชั่ว ถ้าท่านใดแยกแยะอยู่แล้ว ท่านก็เรียกว่าทำให้ละเอียดให้มากขึ้น ความละเอียดของแต่ละบุคคลหรือความบริสุทธิ์นะมาตามสัญญาเจ้าชายกบนะครับ อย่างความบริสุทธิ์ของบุคคลถ้าอุปมาเปรียบเหมือนทองคำนะครับ ทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ย่อมมีมูลค่าย่อมมีค่ามากกว่าทองที่บริสุทธิ์แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นใดชั้นนั้นตัวเราเองนะครับ บางคนบอกว่าทำอยู่แล้วแยกแยะอยู่แล้ว แต่ถ้าเราทำและแยกแยะ ละเอียดลึกลงไปอีก ความละเอียดไม่ได้อยู่ที่ใคร บุญคือบุญที่เกิดจากใจ เราพิจารณาแล้วเราน้อมเข้าไปอยู่ในจิตใจเรา เราคิดดี เราพิจารณาถ่องแท้หรือยังลึกซึ้งหรือยังนะครับ นี่ก็คือการรู้ดีรู้ชั่วหรือบางคนถ้าแบบอ่าถ้าแบบธรรมดาหน่อย ในเดือนมิถุนายนนี้เพื่อนมิตรคนใกล้ตัวอาจจะแนะนำชักพาไปในสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็ได้อาจจะไขว้เขวนะ พยายามดึงสติกลับมานะครับว่าเราชั่งน้ำหนักดูแล้วว่ามันไม่ถูกมันไม่ใช่เพื่อนชวนทำอะไรที่ไม่ค่อยเหมาะสม เราก็จะไม่ทำเพราะว่าเราต้องการความสำเร็จนะครับทุกท่านนะ แล้วก็ใบที่สาม The Fool The Fool นี่คือปล่อยวางหรือปลดปล่อย การปล่อยวางในในทางหลักธรรมะนะครับ ทุกท่านก็คือ ปล่อยวางทางใจนะครับ ปล่อยวางทางใจอย่างเหมือนอ่าอย่างหลวงปู่ชาท่านเทศสอนบอกว่าคุณแม่นี่บอกลูกว่าระวังนะลูกถ้วยจะแตกล้างถ้วยล้างชาม แต่ก็บอกด้วยความปล่อยวาง ถ้าเขาทำแล้วถ้วยมันแตกก็ปล่อยก็ไม่เป็นไรแต่เราต้องทำหน้าที่ปล่อยวางนะครับ ปล่อยวางคือปล่อยวางทางใจนะ เราไม่ใช่เหมือนอย่างหลวงปู่เทศอีกอีกแล้วแหละว่า คนบ้าก็ปล่อยวาง พระอรหันต์ก็ปล่อยวาง ปล่อยวางแต่แตกต่างกันนะ คนนึงปล่อยวางแบบไม่รู้เรื่องก็คือเดินไม่ใส่เสื้อผ้าเป็นชีเปลือยเดินปล่อยวาง เก็บนั่นนี่คือปล่อยวางคือไม่ทำอะไรเลย แต่อีกคนนึงพระอรหันต์ท่านปล่อยวางนะ แต่ท่านก็ยังบำเพ็ญเพียรบารมีท่านอยู่นะครับ แต่เรียกว่าปล่อยวางทางใจ ใบนี้ สำหรับท่านที่เกิดเดือนตุลาหรือ ราศีตุลลัคนาตุลก็ได้นะครับใบนี้แนะนำว่าให้ปล่อยวางทางใจบางสิ่งบางอย่างบางอย่างมันผิดพลาดไปแล้วก็ปล่อยวางแล้วก็ใบนี้ การให้การจำหน่ายแจกทานการให้ความรู้สึกดีๆอย่างการคอมเมนต์การเขียนสิ่งดีๆนั่นก็คือพลังแรงใจไม่เฉพาะว่าช่องคุยกันเรื่องธรรมะคุยกันเรื่องดวงชะตากับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับทุกๆช่องนะถ้าเราทุกคนมีความคิดที่ดีเราไม่ได้เบียดเบียนคนอื่นเราไม่ได้เบียดเบียนด้วยวาจาเราก็ไม่ได้เบียดเบียนด้วยวาจาที่เป็นตัวอักษรนะครับแล้วท่านจะมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จอย่างมากมายไม่เฉพาะที่ท่านที่เกิดราศีตุลนะทุกท่านถ้าทำได้ก็จะยอดเยี่ยมในตัวท่านเองนะครับแต่ในเดือนนี้ชาวราศีตุลอาจจะกระทบบางสิ่งบางอย่าง อ่าเบื้องบนอาจจะบอกว่าให้ให้บริจาคทานหรือว่าให้ความสุขกับคนรอบข้างบ้างนะแยกแยะดีชั่วบ้างนะแล้วก็ปล่อยวางในสิ่งที่เราทำไปบ้างนะแล้วพลังงานดีๆจะเกิดกับท่านก็ได้นะครับแล้วเรามาดูกันนะครับชาวราศีตุลว่าถ้าเป็นหลักธรรมหรือศีล เราควรที่จะหรือท่านควรที่จะ เอ่อเคร่งในศีลข้อใดมากที่สุดในเดือนมิถุนายนนี้ผมเสี่ยงทายให้นะชาวราศีตุลนะ แต่แท่นได้แล้วนะครับนั่นไงได้หมายเลขสองหมายเลขสองศีลว่ายังไงเอ่ยผมก็จำไม่ได้นะ ศีลข้อหนึ่งคืออะไรศีลข้อหนึ่งปาณาติปาตาศีลข้อสองห้ามลักทรัพย์ ห้ามลักทรัพย์ไม่ได้หมายความว่าแค่รูปธรรมแค่ไปลักฉกขโมยมานะก็เลยสัมพันธ์กับตัวนี้ไงครับว่าเราไม่ลักทรัพย์ใคร เราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ให้อะไรใครนะเราก็ต้อง แบ่งปันไพ่เจ็ดถ้วยคือการแบ่งปันให้ความสุขให้ความสำเร็จนะครับ การไม่ลักทรัพย์ไม่ลักทรัพย์ด้วยเอ่อเป็นวัตถุก็ได้นะครับก็คือมันจะละเอียดลึกลงไปอีกนะว่าถ้าถ้าสิ่งใดไม่ใช่ของเรา เราก็ไม่ไปอยากได้ไปเบียดเบียน การลักทรัพย์ในมุมในมุมของอ่าพุทธศาสนา การไปเบียดเบียนเอาในสิ่งที่ สมมุติว่าเขาจะขายขายผักสิบบาท แต่เราก็ไปกดราคาเขาแค่ ห้าบาทอย่างนี้ ก็เท่ากับว่าเราไปเบียดเบียนทรัพย์เขานะครับถึงแม้ว่าเราไม่ได้ไปขโมยผักมาเป็นกรรมนะ หลักของศาสนาหลักของธรรมะจะละเอียดลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะครับ การไปข่มเหงหรือเบียดเบียนยักยอกเอาเพื่อให้ได้มาในราคาที่น้อยลงก็เท่ากับการลักทรัพย์นะครับ แนะนำเท่านี้นะครับสำหรับ สาม อย่างที่ชาวราศีตุลควรที่จะทำนะครับ แล้วก็ฝากสวัสดี ทุกท่านหรือว่าท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อยในช่องคุยกันเรื่องดวงชะตา ผมจะมีคำพยากรณ์ต่างๆ ทั้งรายวัน ทั้งแต่ละวันจันทร์อังคารพุธในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง ทุกราศีครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลัง แล้วก็จะเป็นรายรายสัปดาห์ว่าเหตุการณ์ต่างๆ เป็นการเลือกไพ่แล้วก็จะมีอีกในส่วนของ playlist เรื่องการเล่าเรื่อง ผมชอบที่จะมานำเสนอเล่าเรื่องบุญเรื่องบาป เรื่องกรรม เรื่องพุทธประวัติ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรที่เราควรจะรู้แล้วก็ ในสังคมเราควรที่จะมีสิ่งที่เรียกว่าการปลูกสำนึกทางจิตใจให้มากขึ้น ถ้าเรา ทำเริ่มต้นที่ตัวเรา ความดีหรือคนดีก็จะเกิดขึ้นที่ตัวเรา แล้วเราก็จะเป็นพลังงานที่ แผ่ไปให้กับคนรอบข้างสังคมก็จะน่าอยู่ขึ้น ที่โลกวุ่นวายเบียดเบียนกัน มีสงครามกัน ฟ้องร้องกันอะไรต่างๆ ก็ไปพูดไม่เข้าหูกันไปเบียดเบียนกันด้วยคำพูด แล้วก็อยากได้ทรัพย์ของประเทศนั้นประเทศนี้ก็เลยเกิดสงครามเกิดขึ้น ถ้าโลกเรามี มีการเริ่มต้นที่เป็นความคิดที่ดีๆ เราไม่เบียดเบียนกันโลกก็จะสงบสุข หลักของพระพุทธศาสนา ผมยกย่องว่าดีเลิศกว่าศาสนาอื่น เพราะอะไร เพราะว่าหลักของศาสนาพุทธไม่มีกฎหมายของศาสนาในการมาลงโทษมาทำร้ายใคร เพราะว่าศาสนาพุทธเราให้เชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรม ผมไม่ได้หมายความว่าศาสนาอื่นสอนไม่ดีนะ แต่ว่าหลักของศาสนาพุทธท่านให้สอนพระพุทธเจ้าเราท่านสอนให้ทรงเชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรม เราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามแต่ผลของกรรมไม่หนีไปไหนนะครับ สุดท้ายคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ